ไปแล้วอ่ะขอนต่อไปนะขอนต่อละขึ้นเลยเดิมเหนือเดิมอ๋อหลายหัวเลยปล่อยกังที่ใจได้เลยดีบนอกฟ้ามองไกลตัวนู้นี้หยุดนิ่ตา

ดีกันแล้ว่ะไ่กันอนอย่างี่ดีกีตาร์นี่มันถึงเด็ดแต่แต่เนาะหามันถึงเด็ดแต่แต่หนเฮ้ยเล่นกีตาร์คตนมือนะ่ะแหลักทยโดเปะ เฮ้ยมีกระลังแม่เหมือนเสกโลโซเลยต้วใส่วีกันพ่เศกเมายาใ้ถ่ายวิดีโอนะมึง